ใครชอบโรตีสายไหมและไม่อยากรอนานไปร้านนี้เลย โรตีครูนุสลา
สาย
กินบอกว่าแป้งร้านนี้อร่อยเลยลองมาซื้อดูร้านเขาขายดีมากๆเลย
เรา จ้ะ
ซึ่งเป็นที่เรื่องชื่อเรื่องแป้งเลยว่าแป้งเขาอร่อย
เรา
เยอะมากเลยจ้า แล้วเขาก็ทำแบบเครื่องเลย
ทำมาทั้งวันไม่มีใครมาถ่าย
แหม มันขึ้นมายัง
เนี่ยมันป้อนมาจากข้างบนอ่า
อ๋อมันป้อนมาจากตรงนี้แล้วก็
ก็โดนกระทะร้อนๆมันก็เป็นแผ่น
แล้วก็ขึ้นไปข้างบนนี้ เนี่ยเครื่องก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่นี่
นี่คือเรามาชิมหน้าร้านเลย
เป็นไงคะ
แป้งนุ่มมากเลยค่ะ สิ่งที่คู่ควรที่สุดคือสิ่งนี้เลยค่ะ
นี่
อร่อยจริง
ครูนุสลา
ครูนุสลาค่ะ
ครูนุสลานี่ค่ะ นี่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 อันนี้นะคะ นี่คือเราก็มาซื้อกันตรงนี้นะ นี่นี่นี่คือร้านนี้จ้ะ เพื่อนฉันบอกว่าแป้งอร่อย ฉันก็เลยมาลองชิมใช่ปะนี่เลยจ้ะโรตีครูนุสลาจ้ะ แล้วคือแบบอร่อย ไม่ต้องรอด้วย มาได้เลย
อย่าไปช้านะ เดี๋ยวแป้งหมดนำให้โทรจองมาก่อนจ้ะจะดีมากๆเลย
แหน
เพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลามาแล้วไม่ได้กิน